สิ่งที่สำคัญที่สุด การปลูกฝังของรุ่นพี่ เราจะทำยังไงก็ได้ให้รุ่นพี่เนี่ย เข้ามาอยู่ในระบบในการพูดคุย
ครับ
จับรุ่นพี่พวกนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ไปจับอะเรียกมาคุยมาพูดคุยกันสถาบันกขคงเอามาจับมาคุยกันพูดคุยหาวิธีทางออกผมเชื่อว่าการเจรจา
อืม
สงครามยุติด้วยการเจรจา
แล้วเขาพร้อมที่จะคุยไหมครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิด อย่างเงี้ยมันดังอ่ะ มันดังขนาดเนี้ยแล้วรุ่นน้องคุณโดนเนี่ยสองศพ
อืม
อย่างน้อยๆประหารชีวิตใช่ไหมพี่
ประหารประหารถ้ารับสารภาพจำคุกตลอดชีวิต
อ่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ารุ่นน้องเขาโดนเนี่ยมันเหมือนมันเชือดไก่ลิงดูอ่ะ
รับสารภาพ
โดนไปหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่ามัน มันเสียอนาคตอะ
อืม
แล้วใครอยากอยู่อ่ะ
อืม
เนี่ยแหละประเด็นคือเราต้องเอาคนพวกนี้ออกมาก่อน คัดปลาเน่าออกไป
อืม
เอาเน่าแล้วก็เน่าไปอยู่รับใช้ไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเอาพวกรุ่นพี่มาคุยเฮ้ยพี่ แบบเนี้ยชื่อเสียงแบบเนี้ยที่พี่ทำกันออกข่าวหน้าหนึ่งโคตรเท่เลยพี่
อืม
ผมไม่ห้ามพี่นะ แต่พี่ลองลองลองมองอนาคตของน้องๆพี่ดิ มันมีไหมอะพี่
อืม
เข้าไปข้างในเดินโดนอะไรมั่งอะพี่ผม ในฐานะที่เคยแล้วกัน ผมรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วมันลำบากแค่ไหนคนลำบากที่สุดคือพ่อแม่พี่
อืม
เราสร้างจิตสำนึกดิสร้างจิตสำนึกให้เด็กเลย เด็กมันจะต่อต้านกันเอง
ครับ
แต่อย่าไปต่อต้านในระบบรุ่น ให้เขาเอารุ่นพี่ของเขา และให้รุ่นพี่ของเขาได้รู้ว่าผลกระทบมันเป็นอย่างไร
อืม
และรุ่นพี่เขาต้องโดนตรวจสอบคนที่สนับสนุนอย่างไรก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย
อืม
เนี่ยมันคือผมว่า เบื้องต้นทำได้
อืม
แต่ระยะยาวเนี่ยขอให้ต่อเนื่อง
ครับ
ถ้าต่อเนื่องน่าจะมีโอกาส
แต่ทีนี้การจะมาคุยกันหันหน้าหากันแล้วก็มาเจรจากันอย่างที่พี่เต้อธิบายเนี่ยนะฮะ ไม่รู้ว่าการจะเปลี่ยนหรือว่าการจะแก้ไขเนี่ยมันมันมันจะง่ายสักแค่ไหนส่วนตัวพี่เต้เอง จากอดีตที่เราก็เนี่ยเคยเกเรมาเนี่ย
อืมอืม
จนจนวินาทีที่เราที่เราที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย
ครับ
มันจากสาเหตุอะไรฮะ
พี่บอกว่าเราจะแก้ได้ไหมถูกไหม พี่ดูงานจิตอาสาที่พวกผมทำ
ครับ
ไม่ใช่ผมโรงเรียนเดียวนะ
ครับ
อ่ะ พี่ดูงานจิตอาสา
นี่ฮะ
มีตัวตนไหมมีตัวตน
ให้คุณผู้ชมดูอันนี้คือกิจกรรมที่ทำครับพี่
ครับเนี่ยกิจกรรมเราไปทาสี
ครับ
ทาสีให้กับวัด
อืม
อ่ะนี่คอนเสิร์ตเพิ่งผ่านไป
อืม
อ่ะพี่ดูคอนเสิร์ต กี่โรงเรียน นี่คอนเสิร์ตสี่คิง
อืมคอนเสิร์ตโฟคิง
คอนเสิร์ตโฟคิงแล้วกี่สถาบัน
ครับ
สามสิบเจ็ดสถาบัน
อยู่ในนี้เหรอฮะ
อยู่ในเนี้ย
ตีกันไหมครับ
ไม่มีสักแอะ ทำไมทำได้
อืม
ทำไมเราทำได้
อืม
เราทำได้แต่อยู่ที่ว่าใครจะสนับสนุนเรา
ครับ
คุณจะทำให้มันเป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เนี่ยคอนเสิร์ตกระชับมิตร นี่คอนเสิร์ต
อืม
นะครับ นี่พี่เบิร์ดผมทำอยู่กับพี่เบิร์ดก็ทำงานร่วมกัน
อืม
อ่าพี่ดู
อ๋อมันก็มีกิจกรรมที่ที่
ผมผมทำกันอยู่
ที่สามารถทำได้
ทำได้อ่า
เอ๊ะแต่แต่อย่างนี้เขาเขาคัดเขาคัดเด็กเรียนไหมครับอาชีวะก็จริงแต่เด็กเรียนไหม
โหนี่ผม ผมชี้หน้าได้หมดทุกคนอ่ะ
หรอ
มีประวัติหมดอ่ะ
เออ
อ่ะ
อันนี้ไม่มีตีกันเลยเหรอ
อย่างเงี้ย เตะบอลกระชับมิตร
อันนี้กีฬา
มีตีกันไหม
อืมไม่มีเลยอ่ะ
ทำไมเราทำได้พี่
เออ